ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะได้เป็นประธานมอบโฉนดที่ดิน โครงการเร่งรัดการออกโฉนดที่ดินให้แก่วัด วัดร้าง โบสถ์มัสยิด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 แก่มัสยิดดารุณอามาน 1 แปลง และโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วประเทศนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชนอีกจำนวน 88 แปลงค่ะ ที่มัสยิดดารุณอามาน บ้านบือราแง หมู่ที่ 4 ตำบลรูโบสาวอ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานมอบโฉนดที่ดินให้กับอิหม่ามประจำมัสยิดอาดารุณอามาน บ้านบือราแง จำนวน 1 แปลง ตามโครงการเร่งรัดการออกโฉนดที่ดิน ให้แก่วัด วัดร้าง โบสถ์มัสยิด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งกรมที่ดินได้จัดทำแผนปฏิบัติการ โครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินทั่วประเทศ และสามารถพิจารณาลงนามในโฉนดที่ดินในภาพรวมทั้งประเทศได้จำนวน 88 แปลงใน 32 จังหวัด โดยในส่วนของจังหวัดนราธิวาสได้ออกโฉนดที่ดินให้แก่มัสยิดจำนวน 1 แปลง คือมัสยิดดารุณอามาน บ้านบือราแง หมู่ที่ 4 ตำบลลูโบสาวอ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส และอีกโครงการที่กรมที่ดินได้ดำเนินการพร้อมกัน คือโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วประเทศนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้มอบโฉนดให้กับประชาชนจำนวน 72 ราย รวม 88 แปลง โดยศูนย์อำนวยการเดินสำรวจโฉนดที่ดินจังหวัดนราธิวาส ยะลา เป็นผู้รับผิดชอบในการออกโฉนดที่ดิน
โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวย้ำกับผู้ที่ได้รับมอบโฉนดที่ดินครั้งนี้ว่าโฉนดที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์ที่มีความสำคัญมาก มีประโยชน์ใช้เป็นหลักทรัพย์ประกัน และใช้เป็นแหล่งทุนในการประกอบอาชีพ ซึ่งนับวันที่ดินจะหายากขึ้นและมีราคาสูง ดังนั้นจึงขอให้พี่น้องประชาชนได้หวงแหนที่ดินของตน อย่านำไปจำหน่ายจ่ายโอนโดยไม่จำเป็น อีกทั้งขอให้รักษาโฉนดที่ดินซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์สำคัญไว้ให้ดี อย่าให้สูญหาย หรือถูกผู้อื่นหลอกลวงเอาไปใช้ในทางที่ทำให้ท่านต้องเสียประโยชน์ หรือหากประสงค์จะดำเนินการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมประเภทใด ขอให้ปรึกษาเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขา หรือเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินได้ทุกแห่ง ส่วนท่านที่ยังไม่ได้รับโฉนดที่ดิน และที่ดินของท่านสามารถออกโฉนดที่ดินได้ ตามประมวลกฎหมายที่ดินกรมที่ดิน ทางศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน จะได้รีบดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและหัวหน้าส่วนราชการได้เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ด้วยค่ะ